สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูวัยใสมิวน้อยตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆเล่นสนุกกันคึกคักคึกคัก เสียงพี่ซับร้องพี่ซับร้องทำไมอะลูก ฮะ พี่ซับเขาจะชอบร้องแบบนี้ค่ะ ร้องอยู่ตรงสวนหย่อม แม่ลูกแม่ทองมา แม่ทองมากับทองมั่นค่ะสองแม่ลูกเขา นอนอยู่บนหลังกง มิวน้อยก็กระยักกระแยก สนุกสนานค่ะ วัยรุ่นฟันน้ำนมของเรา <coughs> โทษค่ะ วัยรุ่นฟันน้ำนมของเราค่ะ สนุกสนานกันได้ตลอด ไหนทองมณีไปเล่นกับน้องสิลูก ทองมณีเล่นกับน้องนะ ดูค่ะ เห็นพวกเขามีความสุขแม่กิ่งก็มีความสุขค่ะ ดีใจที่ได้ตัดสินใจรับพวกเขามา อยู่ในครอบครัวตระกูลทองของเรา เพราะว่าถ้าไม่รับมาป่านนี้พวกเขาก็คงจะ อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรืออาจจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับหน้าฝนแบบนี้ พอมาอยู่ที่นี่ก็เนี่ยค่ะ มีความสุขสนุกสนานคึกคักคึกคักมีที่วิ่งเล่น ก็ถือว่าโอกาสครั้งนี้ก็ใหญ่หลวงเหมือนกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งไม่ใช่แม่กิ่งให้โอกาสเขาคนเดียว FC ด้วยค่ะ FC ก็ให้โอกาสพวกเขาด้วยกัน เพราะว่า <coughs> ลำพังแม่กิ่งคนเดียวแม่กิ่งก็คงจะเลี้ยงดู พวกเขาไม่ไหวสำหรับ38ชีวิตที่อยู่ในบ้าน แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้ สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆแล้วก็ช่วยเหลือพวกเรามาค่ะ หนีมาเล่นอุโมงค์ ทองเติมเล่นกับน้องเหรอลูก วิ่งไม่อยู่สุขค่ะตรงโน้นทีตรงนี้ที แม่กำลังกวาดบ้านก็ปั่นป่วนแม่ ทองมณี ทองมณีอยากเล่นกับน้อง ดูความสดใสของเด็กๆ ดูความรักของแม่ลูกเขาค่ะ พอลูกเล่นไปสักพักแม่เขาจะร้องเรียกลูก ร้องเรียกลูกให้ลูกมากินนมค่ะ เหมือนกับเขาจะรู้เวลาว่าลูกจะต้องกินนมตอนเวลาไหนเวลาไหน เมื่อกี้นะเด็กๆเล่นอยู่อีกที่หนึ่ง เขาก็จะยืนเรียกลูกเขา ลูกเขาก็วิ่งมา พอวิ่งมาก็นอนให้ลูกกินนมแบบนี้ค่ะ เป็นความรักความอบอุ่นของแม่ที่น่ารักมากค่ะ ทองอำไพของเราถึงแม้หน้าตาจะยังดูเด็ก แต่น้องก็มีความเป็นแม่สูงเหมือนกันค่ะ ถ้าที่แม่กิ่งเห็น มีความเป็นแม่สูงมากนะลูกนะ คอยตามลูกคอยเรียกลูกให้ลูกกินนมมากินนม แต่เวลาที่ลูกเขาเล่นเขาก็จะปล่อยเล่นค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกันนะลูกนะ ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็จะได้เป็นคนมาดูแลพวกหนู ให้ลูกกินนมนะลูกนะ ทองอำไพต้องกินอาหารกินข้าวบ้างนะลูก รู้ไหม กินอาหารเยอะๆนะลูก จะได้มีกำลังให้ลูกกินนม เป็นแม่อีกคนหนึ่งที่น่ารักค่ะ แม่กิ่งจะเห็นหลายรุ่นมากที่แม่ลูกเขามีความรักให้กัน ตั้งแต่แม่กำไลทอง แล้วก็มาแม่ทองมา แล้วก็แม่ทองเพิ่ม แล้วก็เนี่ยค่ะ แม่ทองอำไพ เพราะว่าอย่างแม่ลูเซียนั่นก็คือจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์พวกนี้เท่าไหร่ เพราะว่าลูกๆมาคือลูกๆเขาก็โตแล้ว ลูกเล็กก็จะมีแค่กลุ่มนี้ค่ะ ส่วนกลุ่มทองก้อน กลุ่มทองก้อนของเราก็ไม่มีแม่ พี่น้องเขารักกันเองค่ะ พี่น้องรักกันเอง เห็นและชื่นใจค่ะจากที่เมื่อก่อนเราเห็นเขาให้ลูกกินนมอยู่ที่รกร้าง ให้ลูกนอนกินนมอยู่ที่รกร้างแล้วก็กินนมเสร็จเด็กๆก็นอนอยู่ที่รกร้าง หรือไม่ก็ไปนอนแต่อยู่ในกระบะทราย แต่ตอนนี้พวกเขาได้มีบ้านอยู่ได้มีที่โล่งๆให้อยู่แล้วค่ะ มีที่โล่งๆให้วิ่งเล่น แล้วก็มีที่หลับที่นอนให้พวกเขาได้ นอนอย่างสบาย เดี๋ยวแม่จะดูแลพวกหนูเองนะลูกนะ อ๋อจะไปไหนจะไปไหน ไปไหนล่ะลูก อ๋อจะพาลูกๆเข้ากรงเหรอลูก พาลูกๆเข้ากรงใช่ไหม เรียกลูกไปเรียกลูกไปเด็กๆเข้ากรงตามแม่ไปลูกไป ไป เข้ากรงตามแม่นะไปเร็ว ไม่สน ไม่สน วิ่งมาเล่นกับพี่ๆเฉยเลยค่ะ ไม่สนแม่แล้วได้กินนมแล้ว วิ่งมาเล่นกับพี่ๆดีกว่า ใช่ไหมพวกเราเนี่ย พี่น้องสองคนนี้ทำอะไรกันเนี่ยฮะ ฮะ นอนทับกันเนี่ยดูนะคะ ทองพูนกับทองทวี รักกันมากมายสองพี่น้อง ดูดคอกันตลอดทองพูนนี่ดูดคอถูกแขนพี่ตลอด เหมือนกับน้องเล็กอะค่ะน้องเล็กที่คอยอ้อนพี่ๆไม่อ้อนพี่ทองทวีก็อ้อนพี่ทองมณีใช่ไหม ฮะ ชอบซุกอกพี่ค่ะ เขาขาดความอบอุ่นจากแม่เขาไม่มีแม่กันสามคนพี่น้องเขาก็เลยต้องรักกันสามคนพี่น้องของเขา ดูเขาทำดูเขาทำ ทองพูนต้องรักพี่มากๆนะลูกนะพี่เขาคอยดูแลหนูอะลูกนะ พี่ทองทวีทองมณีคอยดูแลทองพูนนะลูก หนูเป็นผู้ชายหนูรักน้องนะลูกหนูรักพี่นะลูกนะ สวยแล้วลูกลูกสาวแม่สวยแล้วดูทำ แต่งตัวไม่สนใจใครเลย